การเข้าเยี่ยมคุณทักษิณจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกักตัวตามมาตรการนะฮะเพราะว่าใครก็ตามที่เขาต้องขังแล้วจริงๆพอเดินจากต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาเนี่ยนะฮะต้องกักโรคตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วทีนี้ครบกำหนดแล้วเรียบร้อย
อืม อืม ค่ะ ใช่ใช่ซึ่งวันนี้ค่ะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะคะก็เดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณนะคะในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งค่ะรถเนี่ยจอดส่งที่ชั้นใต้ดินแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสิบสี่เข้าเยี่ยมคุณทักษิณประมาณสักสิบ
นะฮะ ครับ
สี่สิบนาทีได้ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับโดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
พี่อุ๊งอิ๊งครับไปเยี่ยมคุณทักษิณแล้วเป็นยังไงบ้างครับ อาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการท่านทักษิณเป็นเป็นยังไงบ้างอะคุณอุ๊งอิ๊ง
อาการทักษิณเป็นยังไงบ้างครับ คุณทักษิณครับ
อาการท่านยังน่าเป็นห่วงไหมครับคุณอุ๊งอิ๊ง
อาการดีขึ้นไหมครับ คุณอุ๊งอิ๊งครับ
กำลังใจตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ตอบคำถามนะคะแต่ว่าทนายความคุณวิญญัติชาติมนตรีบอกนะคะว่าพรุ่งนี้คุณอุ๊งอิ๊งจะให้ข้อมูลอาการป่วยของคุณทักษิณด้วยตัวเองที่พรรคเพื่อไทยค่ะแล้ววันนี้อาการของคุณทักษิณเนี่ยอันนี้คือทนายความบอกนะบอกว่า ยังไม่ปกติต้องมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ยังไม่ได้มีการร้องขอหรือว่าสั่งการอะไรเป็นพิเศษค่ะมีรายงานด้วยนะคะว่ามีญาติและบุคคลใกล้ชิดที่แจ้งรายชื่อกับทางกรมราชทัณฑ์เพื่อที่จะเข้าเยี่ยมคุณทักษิณในวันนี้นะคะก็คือคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของคุณอุ๊งอิ๊งนะคะลูกสาวของคุณอุ๊งอิ๊งคุณพินทองทาชินวัตร ก็คือลูกสาวอีกคนหนึ่งเป็นพี่สาวของคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองคุณเอมนะคะ
ครับ
คุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์เป็นสามีของคุณเอมพินทองทานะคะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอส ซี Asset Corporation คุณพานทองแท้ชินวัตรลูกชายคนโตของคุณทักษิณแล้วก็คุณณัฐิยาปวงคำภรรยาของคุณพานทองแท้แล้วก็ยังมีทนายความอีกสามคนนะคะทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์บอกนะคะว่าวันนี้ไม่ได้มีการเพิ่มกำลังตำรวจเพื่อดูแลความปลอดภัยของคุณทักษิณเป็นกรณีพิเศษก็ได้จัดกำลังตำรวจตามปกติส่วนจะกี่คนเนี่ยไม่ขอเปิดเผยนะคะทางการข่าวไม่มีอะไรที่น่ากังวลมีรายงานว่าหลักเกณฑ์ในการเข้าเยี่ยมผู้ป่วยถ้าเป็นผู้ป่วยห้องรวมทั่วไปค่ะจะเปิดให้ญาติเข้าเยี่ยมได้สองช่วงเวลาก็คือช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็นค่ะเย็นค่ำนะคะประมาณสักห้าโมงเย็นจนถึงทุ่มตรงก็เป็นหลักเกณฑ์ในการเยี่ยมผู้ป่วยทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งแต่สำหรับหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการเข้าเยี่ยมผู้ป่วยในห้องพิเศษตามปกติแล้วเนี่ยจะมีญาติเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็จะค่อนข้างผ่อนผันระยะเวลาในการเข้าเยี่ยมพอสมควร
ครับส่วนนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางเหรัญญิกพรรคไทยภักดีด้วยนะฮะที่เดินทางไปพร้อมกับตัวแทนพรรคนะครับคุณอนันต์สาครเจริญเดินทางไปที่กรมราชทัณฑ์ครับยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ขอคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายของคุณทักษิณชินวัตรนะครับโดยมีทางหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมคุณสมภพเป็นผู้รับหนังสือนะฮะ อีกฟากหนึ่งครับ ที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีความเคลื่อนไหวจากทางคุณสันทนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลนะครับที่เดินทางมานักข่าวก็ถาม มาเยี่ยมคุณทักษิณหรือเปล่าอ่า
อืม
คุณสันทนะบอกว่ามาเยี่ยมพ่อวัย เก้าสิบหก ปีที่รักษาตัวที่อาคารเดียวกับคุณทักษิณด้วยโรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อโควิดโดยอยู่ที่ชั้นสิบครับวันนี้คุณสันทนะเอง มาเดินเรื่องให้นำตัวพ่อไปรักษาที่ชั้นสิบสี่
ค่ะ
แต่ยืนยันบอกว่าไม่ได้มาเยี่ยมคุณทักษิณแต่อย่างใดนะฮะคุณสันทนะบอกเพิ่มเติมด้วยว่าชั้นสิบสี่ปกติเป็นชั้นที่เอาไว้รักษาตัวสำหรับบรรดาข้าราชการตำรวจระดับสูงโดยเฉพาะห้อง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่คุณทักษิณพักอยู่นะฮะคุณสันทนะเองบอกด้วยว่าพ่อของตนนั้นเคยพักในห้องนั้นเพื่อรักษาโควิดโดยตนมองว่าหากมองตามหลักมนุษยธรรมแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่นายทักษิณ สามารถที่จะเข้าพักรักษาได้เพราะว่าก็เป็นอดีตนายตำรวจยศสัญญาบัตรเหมือนกันฮะ